สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม 68 นะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางเลขท้าย 3 ตัวบนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางของสูตรก็จะได้ที่หลักร้อยกับหลัก 10 2 ตัวนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วงวด ที่ออกเลข 309 นะครับท่านผู้ชม ก็คือได้คลิปนี้สูตรได้คลิปนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสูตรปักหลัก 10 บนนะครับ งวดวันที่ 16แล้วก็ 2 สูตรก็จะเข้างวดที่ 4 ทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ เลข 3 ที่เป็นหลักร้อยหลัก 10 ลุงยาไม่แน่ใจเลยนะครับในคลิปก่อนที่ท่านผู้ชมที่รับชมมาแล้วนะครับ ซึ่งลุงยา ไม่มั่นใจเลข 3 เพราะว่าจุดนี้บวกกันได้เลข 5 เลข 0 เลข 5 แล้วก็5บวก5ได้เลข 0 0บวก5ได้เลข 5 นะครับ5ลดแต้มเหลือ 4 เหลือ 3 แล้วก็เลข 3 นี่ก็จะอยู่ที่หลักร้อยกับหลัก 10 2 ตัว เขาจะสลับกันมาที่หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับในสูตรที่ 1 งวดที่ 4ส่วนสูตรที่ 2 งวดที่ 4 นะครับ สูตรนี้ลุงยามั่นใจเลข 0 <laughs> ก็คือใน2สูตรในคลิปเดียวลุงยามั่นใจในสูตรที่ได้เลข 0 นะครับ เลข 0 จะวางตำแหน่งไว้ที่หลัก 10 แล้วก็ งวดที่ออก 309 เป็นงวดที่ 4 แล้วก็เข้ามา 4 งวดตรงๆเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ซึ่งในตอนสรุปลุงยาก็สรุปไว้ที่หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่าลุงยาเขียนไว้ที่หลักร้อย หลักร้อยกับหลัก 10 2 ตัวนะครับในคลิปเก่านะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลข 3 กับเลข 0 <laughs> แต่ลุงยาไม่ได้เลข 9 มานะครับ ก็จับไว้ที่ 36 37 06 07 นะครับ เพราะว่าเลข 3 อยู่สามารถจะมาหลัก 10 ได้นั่นเองลุงยาก็เลยคิดว่าเลข 3 มาอยู่หลัก 10 นะครับ ก็เลยจับคู่ไว้4 ชุด 06 07 36 37ไม่ได้สูตรที่ได้เลข 9 นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะทำ2สูตรนี้ให้ดูนะครับท่านผู้ชมในคลิปเดียวเลยนะครับ ก็จะเป็นสูตรที่เป็นหลักร้อยกับหลัก 10สูตรที่ 2 ก็คือวางตำแหน่งไว้ที่หลัก 10 เลยนะครับ ส่วนสูตรที่ 1 สามารถจะมาหลัก 10 กับหลักร้อยนะครับ สำหรับแนวทางเดี๋ยวลุงยาจะทำให้ดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูตั้งแต่งวดแรกเลย ครับท่านผู้ชม สูตรเข้ามา4งวดนะครับในสูตรที่1จะทำ1 2 3 4นะครับ จะตั้งตั้งแต่งวด5 6 3แล้วก็3 2นะครับ แนวทางในสูตรที่1ในสูตรที่1นะครับท่านผู้ชมในสูตรที่1ก็จะใช้เลข3ตัวบนตั้ง3ตัวบน2งวดตั้งนะครับในสูตรที่1แล้วก็มาบวกกันนะครับ สูตรที่1 สูตร1นะครับแล้วก็งวดที่1ใช้3ตัวบนนะครับท่านผู้ชม3ตัวบนงวด894แล้วก็563ตั้งนะครับแล้วก็จะมาออกงวด687 894 563ตั้ง894 563ตั้งบวกกันนะครับ4บวก3ได้เลข7 9บวก6เป็น15 8บวก5เป็น13ผลลัพธ์ที่เลข357นะครับ เลข3เลข5เลข7มาบวกกันนะครับท่านผู้ชม5บวก3เป็น8แล้วก็7บวก5เป็น12นะครับ วางตัวเลขบวกไว้ด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็ใช้เลข8กับเลข2บวกกันได้เลข10ผลลัพธ์ที่เลข0นะครับเอาเลข0มาบวกกับเลข8ตัวนี้ได้เลข8นะ เลข8นับย้อนลงไป2ครั้งนะครับเหลือเลข7เหลือเลข6เราก็จะได้เลข6 1ตัวนะครับ เลข6เราจะเด่นเลข6ลุงยาจะเด่นเลข6แล้วก็รองเลข7นะครับ ก็คือในสูตรที่ลุงยาลงไว้เมื่องวดวันที่16ลุงยาในสูตรที่1ก็คือเด่นไว้เลข3ตัวเดียวแต่ว่าจะใช้เลขอีกจุดหนึ่งกันนะครับท่านผู้ชมก็คือจุดเลข7เป็นตัวกันนะครับ ก็จะมีเลขเด่น เด่นเลขแล้วก็กัน นะครับ เด่น6เด่น6แล้วก็การเลข7นะครับท่านผู้ชม จุดนี้จะมาที่หลักร้อยกับหลักสิบ2ตัวนะครับหลักร้อยกับหลักสิบ แต่จะไม่มาหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมในสูตรที่1จะไม่มาหลักหน่วย มาแค่หลักร้อยกับหลักสิบนะครับเราทำงวด8 9 4 5 6 3 8 9 4 5 6 3ออกงวดนี้6 8 7แล้วก็3 6นะครับ ออก6 8 7แล้วก็2ตัวล่าง3 6นะครับ ถูกเลข6ที่หลักร้อยนะครับ แล้วก็ถูกตัวกันนะครับถูกเลข6ที่หลักร้อยแล้วก็ถูกตัวการ7ที่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม จุดนี้ก็มีมา8นะครับแต่ว่าจะไม่ใช้ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขจะเยอะนะครับเอา7ตัวนี้เป็นตัวกันเฉยๆตัวเดียว มาดูสูตรที่2นะครับท่านผู้ชม สูตร2แล้วก็งวดที่1งวดที่1นะครับ สูตรที่2ใช้3ตัวบนตั้งนะครับ3ตัวบนก็คือ5 6 3ตั้ง5 6 3ตั้งนะครับ ใช้เลข5กับเลข3มาบวกกันนะครับเลข6ไม่ใช้5บวก3เท่ากับเลข8ผลลัพธ์ที่เลข8นะครับเลข8ลดไป1แต้ม ลดไป1แต้มเหลือเลข7นะครับเราจะใช้เลข7ตัวเดียวในสูตรนี้นะครับ ใช้เลข7ตัวเดียว หรือจะการ8อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ <laughs> เอา8เป็นตัวการก็ได้แต่ว่า แนวทางของสูตรเดี๋ยวงวดวันที่1นี้ดูจุดนี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรจะได้เป็นตัวการหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เราทำงวด563นะครับ ออกงวดนี้687แล้วก็36 687นะครับแล้วก็2ตัว36อ่ะ งวดนี้เข้าเลข7ที่หลักหน่วยนะครับ ในสูตรที่2จะวางตัวเลขไว้ที่หลัก10กับหลักหน่วย2ตัว นะครับ หลัก10กับหลักหน่วยงวดนี้มาที่หลักหน่วยนะครับ ส่วนที่สูตรที่1หลักร้อยกับหลัก10นะครับมาหลักร้อย ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมงวดที่1มาดูงวดที่2นะครับ งวดที่2สูตร1สูตร1แล้วก็งวดที่2นะครับ563แล้วก็687ตั้ง563 687บวกกันนะครับได้เลข10ได้เลข14ได้เลข11ผลลัพธ์ที่เลข140นะครับ เลข1บวกเลข4เป็น5 4บวก0ได้เลข4 4บวก5เป็น9 9บวก5เป็น14เลข4ลดแต้มเหลือเลข3เหลือเลข2นะครับ จุดนี้เราก็จะได้เลข2เลข2แล้วก็การเลข3ไว้นะครับท่านผู้ชมหลักร้อยกับหลัก10เข้าไปขีดตรงนี้นะครับหลักร้อยกับหลัก10ได้เลข2นะครับในสูตรที่1เราทำงวด563 687นะครับ563 687ออก227แล้วก็85ออก227นะครับ2ตัวล่าง85อ่ะนะครับ ก็สามารถจะมาทั้งหลัก10และก็หลักร้อยนะครับเลข2ในงวดที่2นะครับ อ่ะงวดที่2ผ่านเอามาดูสูตรที่2นะครับท่านผู้ชม สูตร2งวด ที่2นะครับ สูตร2งวดที่2ใช้687ตั้งนะครับ687ตั้ง ตัดเลข8นะครับท่านผู้ชมใช้เลข6กับเลข7บวกกัน เลข6บวกเลข7เท่ากับ13 3ลดแต้มเหลือเลข2นะครับ ได้เลข2 <laughs> นะครับกันเลข3เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เลข2หลัก10กับหลักหน่วยนะครับหลัก10แล้วหลักหน่วยในสูตรที่2เราทำงวด687นะครับท่านผู้ชม687 36ออก2 2 7 8 5ออก2 2 7นะครับแล้วก็2ตัว8 5อ่ะ เลข2เข้านะครับท่านผู้ชมเข้าที่หลัก10และก็หลักร้อยนะครับเข้า2จุด เอาขออภัย <laughs> ไม่ใช่หลักร้อยหลัก10กับหลักหน่วย <laughs> เข้าหลัก10กับหลักหน่วยนะครับส่วนสูตรที่1 สูตรที่ 1 เข้าหลักร้อยกับหลักสิบประมาณนี้แล้วก็สูตรที่ 2 เข้าหลักสิบกับหลักหน่วย ในงวดที่ 2 มาหลักสิบนะครับท่านผู้ชมงวดที่ 2 มาหลักสิบ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าสูตรที่ 2 ปกติแล้วก็จะวางไว้หลักสิบนะครับ เอามาดูงวดที่ 3 สูตรที่ 1 นะครับ สูตร 1 งวดที่ 3งวดที่ 3 นะครับท่านผู้ชมงวดที่ 3 6 8 7 แล้วก็2 2 7 ตั้ง 6 8 7 2 2 7 นะครับบวกกันเป็น 14 เป็น 10 เป็น 8 ผลลัพธ์ที่เลข 804 นะครับ8บวก0ได้เลข 8 4บวก0ได้เลข 4 8บวก4เป็น 12 8บวก2เป็น 10 นะครับ เลข 0 ลดเหลือเลข 9 เหลือเลข 8 นะครับ เด่นไว้ที่เลข 8 1 ตัวนะครับ เด่น 8 รอง 9 ประมาณนี้ ในสูตรที่ 1 งวดที่ 3 ทำงวด6 8 7 แล้วก็2 2 7 6 8 7 2 2 7 ออก 3 8 8 0 6 ออก 3 8 8 2 ตัว 0 6 นะครับ ก็ถูกเลข 8 ที่หลัก 10 นะครับท่านผู้ชม สูตรที่ 1 ก็จะมาหลักร้อย หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับในสูตรที่ 1มาดูสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 แล้วก็งวดที่ 3 นะ งวดที่ 3 ใช้ 2 2 7 ตั้ง 2 2 7 ตั้งนะครับ เลข 2 ตัดแล้วก็ใช้เลข 2 ก็เลข 7 เอามาบวกกัน2บวก7ได้เลข 9 2บวก7ขออภัย2บวก7นะครับ2บวก7เท่ากับ9 9ลดแต้มเหลือเลข8นะครับ งวดนี้สูตร 1 กับสูตร 2 เหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมได้เลข 8 สูตร 2สูตร 2 จะวางตำแหน่งที่หลัก 10 กับหลักหน่วย ประมาณนี้ ส่วนสูตรที่ 1 จะวางว่าตำแหน่งที่หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับก็คือตำแหน่ง 8 สามารถจะเปลี่ยนมาเป็นหลักร้อยนะครับแล้วก็ 8 สูตรที่ 2 สามารถจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นหลักหน่วยก็ได้นะครับท่านผู้ชมงวด 2 2 7 ออก 3 8 8 0 6 นะครับ3 8 8 2 ตัว 0 6สองสูตรก็คือ ลุงยาคิดว่าสูตรที่ 2 8 นี่น่าจะมาหลักหน่วยนะครับเพราะว่า 8 มา 2 ตัว เอามาดูงวดที่ 3 นะครับท่านผู้ชม ขอไปงวดที่ 4 งวดที่แล้ว <laughs> งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมงวดที่ 4สูตร 1 งวดที่ 4 นะครับ งวดที่ 4 ใช้ 227 แล้วก็ 388 ตั้ง 2 2 7 3 8 8 นะครับ บวกกันเป็น 15 เป็น 10 เป็น 5ที่ลุงยาไม่มั่นใจในสูตรนี้เลยนะครับ เพราะว่าเลข 5 กับเลข 5 บวกกัน ก็เลยไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชม5บวก5เป็นเลข 5 ขอไป5บวก0เป็น 5 5บวก0เป็น 5 นะครับ แล้วก็5บวก5เป็น 10 10บวก5ได้5ท่านผู้ชมจะ ดูในคลิปว่าลุงยาไม่มั่นใจเลยนะครับท่านผู้ชมในสูตรนี้ แล้วก็5ลดแต้มเหลือเลข 4 เหลือเลข 3 นะครับ เลข 3 ก็จะวางตำแหน่งไว้ที่หลักร้อย กับหลัก 10 นะครับ สูตร เมื่อวันก่อนนะครับท่านผู้ชมออก 309 87 ออก 309 นะครับ 2 ตัว 87ก็ถูกเลข 3 ที่หลักร้อยนะครับท่านผู้ชม สำหรับสูตรที่ 1 มาดูสูตรที่ 2 นะครับ สูตร 2 งวดที่ 4 นะครับ ใช้ 388 ตั้ง 388 ตั้งนะครับ ตัด 8 แล้วก็ใช้ 3 ใช้ 8 3บวก8นะครับ3บวก8เท่ากับ11 1ลดแต้มเหลือเลข 0 นะครับ อาจจะเห็นในคลิปว่าลุงยามั่นใจเลข 0 มากเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ท้ายๆก็จะเป็นหนักไปที่เลข 7 เลข 6 นะครับ <laughs> ไม่ได้เลข 9 เสียดายไม่ได้เลข 9 นะครับ ตัวเลขออก309 แล้วก็ 87 นะครับ 309 แล้วก็ 2 ตัว 87นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับในสูตรที่ทำลุงยาลงไว้เมื่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สูตรหลัก 10 บนนะครับ ประมาณ สูตรเลข 2 ตัวบนเลขคู่โต๊ดนะครับ ประมาณ11 วันนะครับ 2 ตัวบนเราลองดูว่าใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่ใช่ ก็จะเป็นคลิปสูตรหลัก 10 บนนะครับ ประมาณ 9 วันแล้วนะครับ สูตรหลัก 10 บน 9 วันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ในสูตรที่ 1 นะครับได้เลข 3ลุงยาเขียนว่าหลักร้อยกับหลัก 10 นะครับ แล้วก็สูตรที่ 2 ได้เลข 0ก็สรุปก็คือเลข 3 กับเลข 0 นะครับท่านผู้ชม นะครับในคลิป9 วันนะครับ 9 วันแล้ว อาจจะเขียนว่าสูตรปักหลัก 10 บนงวดวันที่ 16 เดือน 5 68 นะครับ เลข 2 สูตรมาหลักร้อยกับหลัก 10 บนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็จะเป็น ในกระดาษแผ่นนี้นะครับ ที่ลุงยาคลิปเอาไว้ ที่ลุงยาลงคลิปเอาไว้นะครับ หลักร้อยกับหลัก 10 เลข 3 กับเลข 0 นะครับ ก็คือจะย้ำในสูตรที่ 1 ไม่มั่นใจเลข3นะครับแต่ว่ามั่นใจในสูตรที่ 2 เลข 0 ก็คือหลัก 10 บน แต่เสียดายไม่ได้เลข 9 มานะครับท่านผู้ชมงวดนี้ <laughs> เสียดายมากเลย ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งได้เลข 9 มา ก็ต้องจับเลข 309 ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้เลข 9 หลักหน่วยมาหลักหน่วยได้ 6 กับ 7 นะครับ <laughs> เลยกินเรียบเลยเอามาดูงวด วันที่ 1 นี้นะครับท่านผู้ชม วันที่ 1 เดือนมิถุนายนนะครับเดือน 6ครึ่งปีแล้วขอให้ได้ 3 ตัวบนนะครับงวดนี้ งวดครึ่งปีนะครับ จะเป็นสูตรที่ 1 นะครับท่านผู้ชมสูตรที่ 1 สูตรที่ 1 นะครับแล้วก็งวดที่ 5 นะครับท่านผู้ชมในสูตรที่ 1 งวดที่ 5สูตรปักหลักร้อยและก็หลัก 10 บนนะครับ จะใช้ตัวเลข388แล้วก็309ตั้งนะครับ388 309นะครับบวกกัน8บวก9เป็นเลข17 8บวก0ได้เลข8 3บวก3เป็นเลข6นะครับ จะหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลข6 6 8 7นะครับแล้วก็เอาเลข6เลข8บวกกันได้เลข14 8บวก7เป็น15 5บวก4เป็นเลข9 9บวก4เป็น13 3ลดแต้มเหลือเลข2เหลือเลข1นะครับ ได้เลข1นะครับท่านผู้ชม ได้เลข1 1ตัวนะครับทีนี้จะกันเลข2นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะไปดูสูตรอื่นว่ามีเลข2หรือเปล่านะครับอันนี้ลุงยาขีดกันไว้เฉยๆนะครับเลข2ละเลข1จะวางตำแหน่งไว้ที่หลัก10หลัก10นะครับกับหลักร้อย2ตัว2เลขนะครับท่านผู้ชม2จุดเลข1วางตำแหน่งไว้ที่หลัก10กับหลักร้อย นะครับ ตี แบ่งครึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม แบ่งครึ่ง2สูตรเลยนะครับ เอามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2งวดที่5นะครับท่านผู้ชม <laughs> 2สูตรก็คือมา4งวดเหมือนกันนะครับ สูตรที่2ใช้309ตั้งนะครับ เลข3เลข0เลข9ตัดเลข0นะครับท่านผู้ชมเลข3กับเลข9บวกกัน เลข3บวกเลข9เท่ากับ12 2ลดแต้มนะครับ เหลือ เลข1 เท่ากับว่าเลข1ชนนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นหลัก10เลข1มาแน่นอนนะครับ หลัก10เลข1แต่ทีนี้หลัก10นี้เขาสามารถจะโดดไปที่หลักหน่วยได้นะครับท่านผู้ชม เลข1หลัก10แล้วก็สามารถจะมาหลักหน่วยได้นะครับ ดังนั้นเลข1สามารถจะอยู่หลักร้อยก็ได้หลัก10ก็ได้ เลข1สามารถจะมาหลักหน่วยก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่า2สูตรนี้ชนกัน <laughs> เอาเลข1ไว้ที่หลัก10ก่อนนะครับแล้วก็ลองหลักร้อยลองหลักหน่วยนะครับ ก็จะเขียนว่าหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับท่านผู้ชม หลักร้อย หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาสามารถจะมาหลักหน่วยได้นะครับในสูตรที่2นะครับมีอยู่งวดหนึ่งเข้าหลักหน่วยเลข7นะครับในสูตรที่2แล้วก็สูตรที่1มีอยู่2ประมาณงวด2งวดที่เข้าหลักร้อยนะครับ ดังนั้น เลข1จะวางตำแหน่งไว้ที่หลัก10เด่นที่สุดนะครับท่านผู้ชมหลัก10เด่นที่สุด แล้วก็สามารถจะมาหลักหน่วยก็ได้มาหลักร้อยก็ได้นะครับเลข1รูดวิ่ง1เลยนะครับท่านผู้ชมงวดนี้แต่ว่าเด่นไว้ที่หลัก10นะครับ เด่นไว้ที่หลัก10เลยนะครับ ท่านผู้ชมรูดวิ่ง1ได้เลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1นี้นะครับ หรือท่านผู้ชมจะรูด <laughs> เลยนะครับท่านผู้ชมรูด1ซื้ออะไรก็ได้ที่มีเลข1นะครับ ทีนี้ลุงยาจะ จับไว้ชุดหนึ่งนะครับเลข1ก็คือ บนนะครับบน เลข1บน บนนะครับ ลุงยาจะจับคู่ดูคร่าวๆนะครับแต่ว่าในสูตรนี้ได้เลข1ทั้ง2สูตรเลยจับคู่ดูคร่าวๆก็คือ1 1 6นะครับ1 6 1 6 2ตัว1 6แล้วก็การ11นะครับการ11ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม จับในคู่จับคู่ในชุดนี้นะครับท่านผู้ชม สูตรก็คือ <laughs> ลุงยาได้สูตรอื่นเลข6นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปลุงยาจะทำสูตรให้ดูนะครับสำหรับสูตรเลข6เอาคลิปนี้จับไว้ที่16ก่อนนะครับแต่ว่าแนวทางของสูตร2สูตรได้เลข1นะครับ สูตรที่2วางเลข10กับหลักหน่วยนะครับเลข1แล้วก็สูตรที่1วางเลข1ที่หลักร้อยกับหลัก10นะครับเพราะฉะนั้น1สามารถจะมาหลักร้อย หลักร้อยก็ได้หลักหน่วยก็ได้นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่1ทับ06/68นะครับ ท่านผู้ชมแคปไว้นะครับสำหรับ สูตรเลขรูดเลขวิ่งบนนะครับได้เลข1ที่หลัก ร้อยหลัก10หลักหน่วย <laughs> นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข1นะครับท่านผู้ชม ขอให้ได้นะครับงวดวันที่1มิถุนายนขอให้แตกขอให้1มานะครับ ขอให้1มา ลุงยาก็จะ จับเลข1แล้วก็หาสูตรที่ได้เลข1แล้วก็เข้าคู่นะครับแต่ว่าคลิปนี้ ลงไว้คร่าวๆก่อนนะครับสำหรับเลข16นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลุงยา สวัสดีครับ